สวัสดีครับผมสายัณต์ ทองสวัสดิ์ครับ วันนี้ก็เป็นวันที่ สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับตอนนี้เราอยู่กับอาจารย์พันธ์
สวัสดีครับ
ครับ พันธ์ท็อปไลน์ My name is ร็อกคำพันธ์
ท็อป ไลน์
I come from ท็อปไลน์ครับ ตอนนี้เราอยู่ที่จังหวัดระยองนะครับเราจะไปที่ บ้าน พี่ไก่อินเตอร์ครับนี่เส้นทาง พอดีประจบกันเราจะไปแวะที่หาดแม่ลำพึงนะครับ ตอนนี้เวทีเขากำลังครับอีกสักครู่เขาก็ลงเวที <laughs> ตอนเครื่องเสียงมันต้องหอด
ห้องนี้บอก
หมอ นี่ก็มองนึงครับ
รถเทรลเลอร์อะไรเนาะ
มองนี่งานป้าช่วย ครับคุณไปเลยครับแล้วก็เจอบ้านพี่ไก่แวะบ้านพี่ไก่ก่อนครับ ไก่อินเตอร์ จวดเฮ้า อืมตึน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  นี่ครับเราจะไปที่ เส้นทางที่อยู่จังหวัดระยองครับตอนนี้
เลี้ยวซ้ายแล้วเลี้ยวซ้าย
เอาเลยแล้ว
อ๋อเลยครับเลย
ข้างเมื่อกี้
สองสองสอง
นี่ท่านี่
มุ่งหน้าทางตะวันออกเฉียงเหนือแล้วเลี้ยวซ้าย
ใส่บ่ล่ะ
ใส่แล้ว
ก็มาในซอยครับ ซอย
เลี้ยวซ้ายแล้วจุดหมายของคุณจะอยู่ทางซ้าย
ว่าหันนั่นละ
ยังยังไปอีกพี่
อาจารย์พันธ์อย่าหลอนดิ
เอามันก็มาเป็นสีแดง
โอ้บ้านโซ่นี่งามเลยว่ะ
โอ้
นี่ใส่ทั้งหนานี่
ใส่ทางไหนทั้งหัวบ่หรือใส่ทั้งใส่
นี่เสาไฟนี่
อ๋อ
นี่บ้านหลังนี้มั้งนี่นี่ บ้านหลังนี้เลยนี่
อันนี้
นี่นี่บ้านหลังนี้บ้านหลังนี้
โอ้แม่นั่นนั่นนั่น
นี่ไงบ้านหลังนี้เลย
โอ้นี่รถเรา รถสลิง <laughs> เราฟ้าปีน อันนี้รถตู้
ทางซ้าย
คือยังมานี่ก่อน
โอ้ยมาแม่บ้านสปอนเซอร์ใหญ่ก่อนตัว
มันบอกให้มาบ่
แม่นแล้ว อืม
ไปเฮาไปจองห้องนอน
<laughs> ว่าพี่ไก่ครับ แม่พี่เอียงก็อยู่นี่ครับเจ้าของบริษัทรถพุ่ง เอ เอส เด้
โอ้ใส่สวยเส้นใหญ่เลย
น้อยเจ้าของบริษัทรถพุ่งนี่
เสียใหญ่ เสียใหญ่
คือกันเฮาล่ะเฮากับเสน่ห์กัน ตัวนี้คืออบต กระพง แน่ชัดเจนเลยครับ <laughs> สวัสดีครับผม
ครับโอ้ย
นี่ครับเจ้าของบริษัทลำโพง เอ เอส เอส ครับ โอ้ย มันอยู่ห้องแอร์เป็นอายกล่องครับนี่
ดีครับผม
สวัสดีครับ
จะจะเจ้าของบ้าน
สวัสดีครับผม วันนี้เรามาบ้านพี่ไก่อินเตอร์ครับเจอเจ้าของตัวจริงแล้ว ผมหลงทางไปนู่น ไปอยู่เมืองชน ระวังจะโดนแฟนทิ้ง
เดี๋ยวพาไปส่ง
ไหมครับไหม ไม่ใช่ไหมไทยไหมเส้นย่อยพี่ไก่บ้านอยู่นี่บ่ครับ
ครับผม
โอ้ยวันหลังจะมากินเหล้าด้วย
กินไม่เป็นครับกินนมได้ครับ
<laughs> ครับ โกดังอยู่ไหนครับพี่ไก่
ไม่มีครับโกดัง
ไม่มีโกดัง
ครับอยู่อยู่บริษัทเอสเอสหมด
พอแล้วผมไปอยู่สมุทรปราการ
โอ้อยู่บริษัทหมดเลย ตอนนี้เราก็อยู่ที่ หาดแม่ลำพึงครับ เจ๊หมูกำลังทำอะไร ก็ขอบคุณบริษัทเอเอสครับ ที่ เอาบริการห้องพักให้ครับ ที่ข้าง หาดนะครับบูทะเล เดี๋ยวจะไปเที่ยวทะเลกันครับ เราไปดูห้องกันก่อนครับ โอ้ ห้องใหญ่จังเลยนี่น้องนาวก็มา <laughs> น้องนาว
หยุด ว่าท่านอาบอยู่
นาราหนังด้วยนี่ ชื่ออะไรตัวเอง
ชื่อนิ่มค่ะ
นางเอกเพลงอะไรนะ
เอกไปนะ
<laughs> นี่ครับน้องเจ เขาก็มา เขาจะนอนห้องนี้ ไปเอาของ ดูห้องน้ำดีไหมอู้หูห้องมันไงนอนในห้องเลยตัว
เจ๊สิเขาไม่นอนแน่
เออนอนในนี่
เจ๊ก็ไปแบบ ลงไปในห้องเลยไปหาเฮา
อาจารย์พันธ์ได้ห้องกับว่าอาจารย์พันธ์
ได้แล้วครับ
เอ้น้องมิวสิกไปไหน น้องมิวสิกจะไป
ไปเพิ่งไป
เดี๋ยวค่อยไป นี่น้องมิวสิกจะไปเอาขับรถหกล้อ ไปเล่นที่ท่าหาด ทีมงาน ตอนนี้ก็สองโมงเช้าแล้วครับตอนนี้ทีมงานเราจะไปซื้อ หา อะไรมาทำกินครับ ไปไหนก็ได้ อาจารย์พันธุ์จะไปซื้ออะไรครับอาจารย์พันธุ์
ตัวใหญ่จ้ะ เนี่ยผมกระดาษนะกระดาษร้อยห้าสิบ
โบหรอครับ <laughs> โบหรอครับผม เดินทาง โบหรอครับ <laughs> ไม่ไงนี่เราว่าย่านโควิดป่ะ เข้ามาแต่ กลุ่มเสี่ยงไงนี่ กลุ่มเสี่ยง เสี่ยงยังเสี่ยงเงินวะ ไม่อาจารย์พันธุ์นะตอนนี้เราตีโค้งนะครับ โอ้ยโอ้มองนี่ก็ท่าทางแต่ว่ามองนี่วะ โอ้โห
อีหยังแมวมันคือไหวแท้ เอากระดาษอยู่คนอินเสียงกระเดกกระเดกกระเดกเอาอีหยังไปรถแนมไปแมว
แมวแมวแมวมันนะบ่แดวหน่อย ขอบคุณบริษัท เอ เอส นะครับสำหรับที่พักสำหรับวันนี้ เราไปซื้อของครับโอ้หาดแม่รำพึงณวันที่
แม่มึงรายงานแม่มึงระบอกมึงแล้วนั่น
สิบห้า ตุลาคมนะครับผม บรรยากาศดีมากครับ เดี๋ยวจะพาว่ายน้ำนะเด็กๆแล้วไปไปหอดปุ่นยังไหวก็มา
ลงทางแล้ว พี่พี่ โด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 
เดี๋ยวพา โอ้เกียร์สองว่าสปอร์ตมันบุไป เออถึงชายหาดนะครับ
มันก็มีแค่สนุนคือบ่มีรูปนำ
ฮะ
เออลูกบ้านเมื่อไหร่ไปถ่าย
อ๋อ
ให้ไปถามหาเอา
ถ้าตรงไปครับหาดแหลมแม่พิงสามสิบสามกิโลเมตรอนุสาวรีย์สุนทรภู่นะครับสามสิบเจ็ดกิโลเมตรนะครับ ตอนนี้เราจะไปเซเว่นอีเลฟเว่น ไปเซกับแล้วเซเว่นนะครับเนาะ ไปอยู่ป่าอยู่ดงอยู่ดอนก็ต้องเข้าเซเว่นครับ อะไรตัวนั้น
สวัสดีครับ อาจารย์พันธ์ อาจารย์พันธ์ Channel นะครับ วันนี้เรากำลังจะไป ที่ ที่ไหนเฮีย
วัด
วัดไหน
วัดสายหนัง
วัดสายหนัง วันนี้จะพาไปดูหนังนะครับ วันนี้ วันนี้มาสายหนังนะครับ ไม่ได้สายหมอลำครับวันนี้ เราจะไปกันที่สายหนังนะครับ
ฝนตกครับตอนนี้โอ้ข้างนอกข้างนอกหันกล้องไปดูข้างนอกดิ
ฝนก็ตกครับวันนี้ดูนะครับ
เออเออ
บรรยากาศด้านนอก
ฝนรินไม่ใช่เป็นฝนตก
ฝนตก ฝนตก
<laughs> ตอนนี้เราอยู่ที่หน้าเซ็นทรัลพลาซ่า
ฝนตกรินรินหอมหินหิน
จังหวัดระยอง
อยู่ในหูนะครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่ระยอง แยก แยก
เกาะลอย
เกาะลอยนะครับ อ๋อนี่เลยที่เขาบอกว่าเกาะลอยเกาะลอย อืม บรรยากาศ
ตรงนี้เขาเรียกแยกเฉยๆแยกเกาะลอย
เดินทางกันต่อครับ ฝนตกรินริน วันนี้เราจะไปกัน
ขับต่อไปบนถนนหมายเลขสามห้าเจ็ดสี่
สายหนังนะครับวันนี้
อีกเก้า กิโลเมตร
เปลี่ยนบรรยากาศ
ย่ำส่วนสต็อปพุทมองเดียว
รถติด
โอ้ยวัดที่มามันนั่นตัวนี่
สวัสดีครับ วันนี้เรามากันที่วัดละหารไร่นะครับวันนี้จะพามาชม ภาพยนตร์นะครับยี่สิบสองจอนะครับ วันนี้เรามากันอยู่กับ เฮียสายันนะครับ
วัดนี้เคยมาแล้วหนังมาลง
อ่านะครับ วัดละหารไร่
คุณมาถึงแล้ว
หลวงปู่ทิมนะครับ
โอ้ยคนละส่วนต้องเข้าส่วนนั้น ตอนนี้ก็ได้ งานกองอีกวงกันดี กองอีกวงกันดี
วัดละหารไร่นะครับ เดี๋ยวจะดูนะครับ นี่ครับ หลวงปู่ทิมอริสโกนะครับผม นะครับอ่าเรากำลังเข้าไปสู่ในงานกันนะครับ อ่าได้ยินเครื่องเสียงตอนนี้ตุบๆมาแล้วนะครับอ๋อไม่ใช่
ใช่
นี่เราก็มาถึงในงานแล้วนะครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ทำไมมันมีแค่ จอเดียว
อืมอื่นนี่มันอยาก ก็คือสต็อปจะไปอัดยัง
ตอนเร็ว
อ๋อจะไปอัดก่อนยัง สวัสดีครับผมสายัณต์ ทองสวัสดิ์ครับ ตอนนี้เขาอยู่วัดละ วัดยังอาจารย์ท่าน
วัดหนองละหารไร่
ครับ วัดละหารไร่ครับ จังหวัดระยองครับนี่ว่าครับอาจารย์พันธ์อาจารย์พันธ์พาไปเบิ่งเครื่องเสียงนะครับ ตอนนี้เราอยู่กับพรวิเชียรภาพยนตร์ครับ นี่บ้านน้องกลับครับผมเอ้ครับ เอฟ ซี ครับ สวัสดีครับ ตอนนี้เพิ่งกำลังลองเครื่องเสียงครับสวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับ
โอ้ตอนนี้กำลังลองเครื่องเสียงครับเนาะ
เสียงเล็กๆอะ
ครับผม
กราบหลวงปู่ทิม อิสริโกวัดละหารไร่ คณาจารย์ชื่อเสียง
โอ้ยเตาครับ
ดังไกล
สายโครงเตา
บูชากราบไหว้
ของไอ้ เตาถ่าน
ร่ำรวยโชคด
วันนี้
สา
ี
เตาสายดิจิตอลครับ
ยเครื่องสายของอะไรครับครับ สายสายเครื่องสายของอะไรครับ
จังหวัด ระยอง
ประมาณทุ่มหกโมงกว่าๆ
เรื่องรองมาก
โอ
พอมื้ดผมฉายเลยครับ
บารมี
ครับ
กระเดื่องเรื่องชื่อทาง
ตอนนี้ลงจอกี่เมตรครับ
แปดเมตรครับ
แปดเมตรนะครับเนาะ
หนึ่งในตำ
โอ้หนังก็อยู่ระยองนี่ใช่ไหมครับ
อ่าอยู่ระยองบ้านค่ายอยู่อยู่ตรงนี้นะครับใกล้ๆวัดหลวง
อ๋อบ้านน้องกลับนะครับเนาะ
ชาวไทยต่างชาตินับ
ปู่เนี่ยครับ
เดี๋ยวขออนุญาตดูจอหนังเลยครับโอ้จอภาพยนตร์ครับ
อ่าเชิญครับเชิญครับ นั้นร่ำลือ สร้างชื่อถึงปัจจุบัน พระครูภาวนา
ตอนนี้ก็ลงจอเจ็ดเมตรแปดเมตรครับ
เคร่งครัดวิปัสสนากรรมฐาน ชาวบ้านต่างมาบน
เบื้องโค้งจอครับ
อันตรธานแคล้วคลาดปลอดภัย
ตัวนี้เป็นจอที่ฉายอยู่ในวัดครับเดี๋ยวจะพาไปเบิ่ง
บาสำลิดผลแน
ยี่สิบสองจอข้างนอกวัด่
นอน
นี่ครับบ้านน้องกลับครับ
ไหว้หลวงปู่ทิมขอพร ท่านผ่อนดับทุกข์ทางใจ
นี่ครับมารถคันเดียวครับนี่ครับโอ้แนวแน่นอนหลาย
ของคลัง โด่งดังต่างยกนิ้วให้ ผมพรายกุมาร
พรวิเชียรภาพยนตร์ครับ
ลือไกล ขอพรดังใจกลับไปหายจน ด้วยความศรัทธา
อาจารย์พันธ์เห็นหนังมาจากจอวะ
เห็นอยู่ครับ
เห็นจากจอวะเห็นจากจอวะ
เห็นอยู่จอหนึ่ง
แล้วเราจะไปข้างในครับต่อครับผม
เป็นจริงกับ
เราจะไปอีกสักครู่จะมาดูเครื่องฉายหนังครับทำกัน จะไปกันครับเดี๋ยวผมไปข้างในกันครับ
ศรัทธ
ไปครับบ๊ายบาย
แผ่บารมี